ผมเป็นคนตัวเล็กด้วยรถก็เข้ากับผมเลยกระทัดรัดสามารถบุกไปได้ทุกที่เปิดโลกในการเดินทางของผมอ่ะให้ผมได้ไปเจออะไรกับสิ่งใหม่ๆที่มันสนุกสนานหรือแบบว่าตื่นเต้นได้มากขึ้น ชื่อในวงการก็ Tikkywow นะครับผมก็จะทำงานที่เป็นงาน fine art งาน paint งาน sculpture ทำ toy หรือว่าทำอะไรที่เป็นโปรเจกต์สนุกสนาน อยากจะให้คนอ่ะเปิดใจกับรถแล้วก็ กับงานดีไซน์ของผมคือผมอยากจะเล่าเรื่องความสนุกนะ ที่ผมมองกับรถคันนี้นะ ปกติผมทำงานถ้าหากว่ามันเครียดนะอยากมีความแบบว่าผ่อนคลายอะไรผมก็ดูหนังที่ชอบฟังเพลงหรือก็ไปเดินสถานที่ที่เราชอบเช่นไปแกลเลอรี่หรือว่าไปกินกาแฟอะไรอย่างงี้ฮะตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่กับหมาพาหมาขับรถพาหมาไปเที่ยว เวลาเราขับรถไปจอดที่ไหนเนี่ยในระหว่างที่เรารอเวลาในการทำธุระอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเปิดแอร์ในรถให้น้องหมาอยู่ได้แบบสบายๆฮะมันก็เราก็มีความ happy หมาก็ happy เหมือนกับเราเหมือนกัน AION UT It's your time let's play.